โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ลุงศิลาป่านะครับ หลายๆคนก็น่าจะอยากเห็นนะครับว่าลุงศิลาป่าเนี่ยแกเดินเกมยังไงเนาะ ส่วนตัวผมก็ไม่เคยเห็นลุงป่าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าลุงศิลาป่าเนี่ยแกจะมีแนวทางการเดินเกมยังไงนั่นเองนะครับ ลุงเคยบอกไว้ว่าลุงแกป่าไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเกมนี้แหละจะได้รู้ว่าลุงพูดจริงหรือว่าลุงหลอกนะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เกมนี้เนี่ยลุงศิลาก็จะเริ่มจาก buff แดงขึ้นมาหาผมนะครับ ก็มาจบเลนมังกรเนาะ แล้วก็เกมนี้นะครับผมกดกันมาห้าคนนะครับ ตีห้านะ มากับหมีน้อยโซอีซี่แล้วก็เพื่อนในกิลด์ของผมอีกสองคนนะครับ late game แล้วก็มีผมอยู่กับลุงศิลานะครับ น่าจะไหวนะครับผม ไหวแหละ เดี๋ยวให้ลุงแบกนะครับ ลุงป่าเนาะ เหมือนว่าเมดกับโรมเนี่ยเขาจะมาเล่นเลนบนนะครับ แล้วแก๊กดึง buff แดงคีล่ามานะ ผมรอดูห่างๆแล้วกัน ถ้าเขาบวกกันเดี๋ยวผมจะเดินลงไปช่วยนะครับ น่าจะเตรียมพร้อมบวกแล้วนะครับผม เพราะว่าลุงศิลาเนี่ยฟาร์มจบแล้วนะครับ ลิกเตอร์ไปไหนเนี่ย คือไม่กล้าไปยิง creep เลยนะ อ๋อ ลิกเตอร์อยู่แดงนะครับ ยิงได้นะ โอเค ตอนนี้ผมก็เวลสี่แล้วนะครับ แล้วลุงศิลา ยังไงครับ first blood ไหม ลิกเตอร์ เรียบร้อยครับ first blood คีล่าหลุดนะนี่ ลุงเอาหน่อยลุง ตาย สวย มาครับ double kill ครับผม สองนาทีสองตัวเลยนะลุง นี่ผมเรียกลุงมาตีมังกรนะครับ เอา object หน่อยนะ จะได้ฟาร์มไวๆเราก็แบบอยู่กับเพื่อนนะครับ ขอ creep ป่าสักตัวหนึ่งละกันคือลุงศิลาเนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะครับ แบบถ้าผมจะวิ่งไปรับ wave เนี่ย แล้วแกเห็นผมวิ่งไปเนี่ย แกจะรอรับ wave พร้อมผมนะครับ ถ้าเป็นป่านั่นๆก็คือแท็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้โซลิเวอร์นะลุง โอ้โห ลิกเตอร์ ถ้าเมื่อกี้ผมเดินแหลมไปนะ อาจจะตายได้เลยนะครับ ลิกเตอร์อยู่พุ่มขวา เหมือนว่าลิกเตอร์เขาจะเอานะครับ ได้นะนี่ สวยครับลุง ลุงควรหลัง จังหวะนี้ต้องเก็บหมดแล้วลุง triple kill ครับ คีล่าเดี๋ยวผมสไลด์ตันให้เลย อ้าวลุงตายก่อนนะครับ โดนป้อมยิงตายนะ อด quad kill เลยนะครับ เอาแล้วเวเลสมานะ มากับทันจิโร่ครับ ยังไงก็ไหวบอกเลย ช็อตนี้เรียบร้อยครับ ผมได้ kill นะ ไหวชิวนะครับ ลุงเก็บไปห้าตัวแล้วนะทุกคน สี่นาทีห้าคิว อุ้ยลิกเตอร์มานะครับ ผมมี flicker อยู่ โอเค ลุงโม้วะนี่ที่บอกว่าป่าไม่เป็นนะครับ น่าจะโดนลุงหลอกแล้วแหละทุกคน ตอนนี้ assist ผมเหมือนแท้งเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ห้า นะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้ดาบคีแล้วนะครับ ต้นเกมก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มี damage นะ ก็แบบยิงช่วยเพื่อนไปเนาะ เอาแล้วลิกเตอร์เดินหลุดมานะครับ โอ้เสียดายนะไม่ได้ลิกเตอร์ แต่ว่าได้คีล่านะครับ คุ้มอยู่นะ แก๊กได้ buff ฟ้าใช้ฟรีเนาะ ก็มาเอามังกรต่อเลยนะครับผม เกมไวนะครับ ห้านาทีเก้าตัวนะฝั่งเรา ทีมอย่างตึงนะครับทุกคน เดี๋ยวไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะครับ เดี๋ยวมาเคลียร์ creep ก่อนนะแล้วค่อยลงไปเติมเนาะ โหเราเลนกลางเขาบวกกันแล้วนะครับ ผมไม่น่าไปทันนะ สวยครับ ก็จิก creep ลุงสักตัวนะ ก่อนไปฟาร์มนะครับผม ลุงนี่แบบหาเงินเก่งมากเลยนะครับ เราพยายามมองลิกเตอร์นะครับ ถ้าลิกเตอร์เขาหายเนี่ย เราอย่าแหลมเนาะ ลิกเตอร์ ulti แล้ว โอเค เล่นบนได้นะครับเนี่ย รอเลออน ulti ครับ แก๊กดึงมา โอเคไม่เป็นไรนะ ถือว่าได้ป้อมอยู่ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้โอมิอาร์มแล้วนะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็น The Morning Star นะครับ ธนูเจาะเกาะเนาะ ชิ้นนี้ก็จะขึ้นนานหน่อยนะครับ แพงกว่าเพื่อนเลย รอเล่นเลนกลางเลยนะครับ คีปมาด้วย โอเค ได้ยิงอยู่ ผมได้ยิงอยู่ โอ้โห แต่เหมือนว่าน่าจะไม่ไหวนะครับ เพื่อนตายสองด้วย เอามันทันจิโร่ โอ้ยผมโดน ผมโดน รอดไหม เอ้า บัฟตีตาย เมื่อกี้แบบ ไม่ได้ตั้งใจตีบัฟนะครับ จะสตันเวเลสแล้วผมไปกดย้ำๆไง มันไปยิงบัฟด้วยนะ โดนบัฟต่อยตายเลยนะครับ โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่นะ เดี๋ยวมาตีมังกรรอเพื่อนนะครับ มาดิลิกเตอร์ สู้ไหมล่ะ นะครับ เราก็ตีมังกรไปเรื่อยเลยนะ ลุงมาหน่อยลุง ลุงต้องมาแล้ว เอ้าแล้วผมสไลด์ผิด สวยแก๊กดูสวยนะ เอา โอ้โห เมื่อกี้คิดว่าเวเลียจะตายนะครับ เลือดเด้งมาเป็นข้อเลย สวยครับ ลุงเก็บให้แทนละ เอามันลุง ได้กลางนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอแก๊กดึงมาก็ได้นะครับ ตอนนี้ของผมก็เริ่มมีแล้วแหละ ดึงไหม ดึงไหม เดี๋ยวมีการเต้นนะ การเต้นโชว์ มาดิ คีล่า ไหวนะ เรียบร้อยมาดิ ยิงฟรี ยิงฟรีอีสปอร์ต ยก โอ้โห เมื่อกี้เขาล้างนะ ถ้าไม่ล้างผมว่าลาวิวตายนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะตายละ มาดิ คีล่า ตาย บอกเลยตายสวย แต่ว่าแบบมันยิงเบาอ่ะนะ โดน nerf อ่ะ แต่ก็ได้อยู่นะครับ late game ได้ป้อมกลางด้วย โอ้โหวอยเอ ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นสลิสติงนะครับ เราก็หาเงินได้เรื่อยๆเนาะ ไงล่ะ ลิกเตอร์ สู้นะ ผมสู้นะ ผมมีแข็ง พอดีอยากใช้ลูกแก้วอะครับ ยิงฟรีเลย อุ้ย เหมือนว่าจะไม่ไหวนะ ต้องถอยก่อน โอเค ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปรีเลือดก่อนส่วนมากสกอร์ผมก็จะแบบนี้นะครับ สกอร์เป็น sup เลยนะ assist แปดตัวฆ่าไปสามนะครับผม โอ้ยเวเลสอีกแล้วนะ โอ้โห ไม่รอดนะครับ ยังไงครับ ทันจิโร่คุง ไม่น่าไหวอะมั้ง เหลือสามตัวนะ ฟิกเกอร์ดึงก็ไม่โดนนะครับ รอเพื่อนเกิดมาก่อนแล้วกันนะ ผมว่าเขายังไม่กล้าเอา dark นะครับ แก๊กเราแบบค่อยๆเดินเข้าไปดูนะ เดี๋ยวผมเคลียร์ล่างก่อน ไงอะเรียบร้อยครับ คีล่ากับลุงศิลา หันหลังให้ยังไงก็แตกนะครับ คีร้อยเปอร์นะ โอ้ยเลนกลางเขาบวกกันแล้ว อันติช่วยก่อน โอ้ยมันมาไล่ผมมาไล่ผม เอามันลุงสวย สวยครับ ลิกเตอร์ตัวเดียวอย่าให้แค่คีป บอกเลยว่าจบได้จังหวะนี้ ไล่ไปลิกเตอร์ตัวเดียว เอามันลุงเอามัน สวยครับ flicker เลยละกัน โอ้โห คือค่อนข้างเดือดเลยนะครับเลนกลางเมื่อกี้ เรียบร้อยครับผมก็จบลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าลุงศิลาเขาหลอกเรานะว่าเขาป่าไม่เป็นคือแกป่าแบบเดินเกมดีมากๆเลยนะครับผม โหแต่ว่าเกมนี้แกคิวไปสิบหกตัวเลยนะครับผม ค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากเห็นลุงศิลามาเล่นกับผมอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ